ทุกท่านนะครับ ไม่ใช่ของได้ง่ายๆแต่เราก็อยากจะได้กัน ทุกคนก็อยากจะได้ พระก็อยากจะได้โยมก็อยากจะได้ ท่านสิทธิชัยรัฐมนตรีช่วยมหาดไทย ท่านได้เป็นผู้รัฐมนตรีช่วยมหาดไทยมาแล้วเป็นผู้แทนของญาติโยมทั้งหลายมาแล้ว ท่านก็ ไม่ทิ้ง ศาสนาไม่ทิ้งวัดอยากจะได้กุศลผลบุญอยากจะได้คุณงามความดีให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป แล้วท่านคงจะเป็นรัฐมนตรีต่อไป ท่านทั้งหลาย ผมพูดว่า สมณศักดิ์ สัญญาบัตรพัดยศ ไม่ใช่ของได้ง่ายๆ แต่ก็ได้อยู่ ทุกองค์ ท่านเจ้านักสังฆาจารย์ทุกรูป มีสิทธิที่จะได้ ในเมื่อถึงคราวได้ นะครับ มีสิทธิที่จะได้ ในเมื่อถึงคราวได้ เพราะการได้สมณศักดิ์สัญญาบัตรพัดยศนั้น ไม่ใช่เราได้เอง พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวองค์เอกอัครสานุปถัมภกผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ พระองค์โปรดพระองค์มีพระกรุณาธิคุณ แล้วจึงโปรดพระราชทานให้ กับเรา เราจึงได้ นะครับ พระบาทเจ้าอยู่หัวองค์เอกอัครสานุปถัมภกผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ โปรดพระราชทานให้กับเราเราจึงได้ ทำไมพระองค์จึงพระราชทานให้กับเรา เอาเอาตัวอย่างก็แล้วกัน ตัวอย่างว่า ทำไมพระองค์จึงประทานให้กับ ท่านเจ้าคุณราชวิทยากร ท่านเจ้าคุณบวร บวรวิยติ วิธาน ท่านเจ้าคุณบวรวิยติวิธาน ทำไมพระองค์จึงพระราชทานให้กับท่านเจ้าคุณพระบวรยติวิธาน เป็นพระราชาคณะผู้ใหญ่ ชั้นล่าง ในราชินามว่า พระราชยติยากร ทำไมพระองค์จึงพระราชทาน พระองค์ ก็มิได้พระราชทานทั่ว ไปนะท่านหลายนะท่านเจ้าคณะสังฆาจารย์ทุกรูปนะครับ พระองค์ไม่ได้พระราชทานให้กับพระทั่วไป พระองค์ ได้รู้ ได้เห็น ได้สอดส่อง ถึงพฤติกรรม ของรูปนั้นรูปนั้น เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนั้น มีผลงานอย่างนั้นอย่างนั้น แล้วพระองค์จึงโปรดพระราชทาน เสมือนหนึ่งว่า พระราชทานบำเหน็จรางวัลให้กับรูปนั้นรูปนั้น เอาท่านทั้งหลาย มาดูท่านคุณ พระราชยติยากร ท่านคุณพระราชยติยากร มีผลงานดีเด่น หาที่เปรียบไม่ได้ หาตัวจับไม่ได้ ผลงานของท่านคุณนั้น มีทั้งปริยัติ มีทั้งปฏิบัติ ท่านทั้งหลาย วัด ที่ได้จัดการ สั่งสอน ทั้งปริยัติ ทั้งปฏิบัติ น้อยวัดนะท่านหลายนะ ไม่ใช่มีมาก ไม่ใช่มีมาก มีมีไม่มากนัก ที่จัดการเรียนการสอนทั้งปริยัติทั้งปฏิบัติ กี่วัด อาตมาไม่บอก วัดที่มีการเรียนการสอน ที่เจ้าวาดจัดการเรียนการสอนและปริยัติและปฏิบัติคู่ไปมีกี่วัด อาตมาไม่บอก ทำไมจะไม่บอก เพราะไม่รู้ ไม่รู้ก็บอกไม่ได้ แต่รู้อยู่อย่างว่า watpitโสภานี้แหละ เป็นวัดหนึ่ง ที่สอนทั้งปริยัติสอนทั้งปฏิบัติ และก็เป็นที่ประจักษ์อยู่ว่า เจริญทั้งสองด้าน ทั้งด้านปริยัติก็เจริญรุ่งเรือง ทั้งด้านปฏิบัติก็เจริญรุ่งเรือง ท่านเจ้าคุณพระราชยติยากร ตั้งการศึกษา นักธรรม มาตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ใช่ไหม ใช่ ผมพูดเองบอกเองว่าใช่ ตั้งการศึกษานักธรรมมาตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบแด หลวงพ่อ ผมจำง่าย เพราะสองพันสี่สิบแปดนี่ ผมบวชปีนั้น ผมบวชเป็นพระ สองพันสี่สิบแปด หลวงพ่อตั้งการศึกษาบาลี สองพันสี่สิบแปด หกสิบเจ็ด ปีเข้ามาแล้ว จำง่ายเพราะว่า บวชปีเดียวกัน บวชปีเดียวกับหลวงพ่อตั้ง และตั้งการศึกษาบาลีมาตั้งแต่ปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ถ้าอาตมาพูดผิดก็เฉยๆไว้แล้วกัน สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ปีมาแล้ว และได้ผลเป็นที่ประจักษ์ ในส่วนพระบาลี ยี่สิบเจ็ด ปีนี้ ลูกศิษย์ได้เป็นเรียนเก้าถึง สิบสอง รูปด้วยกัน จากคุณวิเชียรโมวิเชียรโมลี วัดหนังก็ลูกศิษย์หลวงพ่อนี่แหละ มหาชาคริตเป็นสามเณรนาคหลวง แล้วยังมีอีกหลายอีกอีกหลายองค์ สิบสอง องค์ในการเรียนเก้า และยังเจริญรุ่งเรืองอยู่ในศาสนานี้ทุกองค์ ถ้าคิดทั้งหมด หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบแปด รูป คุณพรหมจริงไหม รับรองคุณพรหมรับรองแล้ว อาตมาก็ว่าไปกัน จำไม่ได้เหมือนกัน หนึ่งพัน กว่ารูป ตั้งแต่ประโยคหนึ่งสองถึงประโยคปรเก้า เป็นผลงานที่ดีเด่น เมื่อปีสองปีที่แล้วมาอาตมาไปประทานพัดเรียนสามประโยคที่วัด โสธรแทนเจ้าคุณสมเด็จพุทธาจารย์ พระวัดพิษโสภาไปรับประโยคสามกันเป็นแถว สิบองค์ยี่สิบองค์ตอนนั้น แล้วก็เป็นพระที่มีอายุเท่านั้น แหมน่าชื่นใจ อาตมาอยากจะมาตั้งแต่ครั้งนั้น แต่มาสำเร็จผลวันนี้ได้มาวันนี้ เนี่ยในการศึกษา ของที่เจ้าคุณในฝ่ายปริยัติ ก็เจริญรุ่งเรือง และก็คิดว่า จะเจริญรุ่งเรืองสืบต่อไป ในฝ่ายปฏิบัติ ฝ่ายปฏิบัติหลวงพ่อก็ สอน พระกรรมฐาน ทั้งสมถกรรมฐาน ทั้งวิปัสสนากรรมฐาน ตามแนวสติปัฏฐานสี่ที่มหาเถรสมาคม ได้ให้สำนักสารสำนักปฏิบัติธรรมต่างๆสอนตามนั้น หลวงพ่อสอนอยู่ และไม่ใช่สอนเฉพาะในวัดนี้เท่านั้น ออกไปตามหมู่บ้านตามตำบลตามอำเภอตามจังหวัดในที่ทั่วๆไป เท่านั้นวันเท่านี้วันไปกำหนดการสอน เนี่ยเรียกว่า หลวงพ่อ ได้สอนปฏิบัติ เป็นที่เคารพ นอบนบนับถือบูชารักใคร่ ของทั้งวงการคณะสงฆ์ ทั้งของศรัทธาสาธุชน อาตมาไม่ต้องพูดมาก เนี่ยท่านทั้งหลาย หลวงพ่อของเรา ให้การศึกษาทั้งด้านปริยัติทั้งด้านปฏิบัติอย่างนี้ เป็นที่ประจักษ์ จนทราบถึงพระเนตรพระกรรณของพระบาทเจ้าอยู่หัว องค์เอกอัครสานุปถัมภกผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ พระองค์จึงโปรดพระราชทาน รางวัล ให้หลวงพ่อของเราเป็นพระราชาคณะชั้นราช ในราชทินานามว่าพระ ราชปริยัตยากร มีสร้อยนามต่อไป อันนี้ท่านทั้งหลาย พระ สังฆาธิการ ที่จะได้รับ อย่างนี้ ก็ต้องสร้างผลงาน สร้างคุณงามความดี แล้วจึงจะได้รับพระราชทาน จาก หลวงพ่อของเรานี้ อันนี้ท่านหลายเป็นที่ประจักษ์อยู่แล้ว ไม่ต้องสงสัยว่า ทำไมหลวงพ่อเราจึงได้ ก็หลวงพ่อของเรามีมีผลงานมีผลงานมีคุณงามความดีทั้งด้านการปกครองการศึกษาเผยแผ่สาธารณูปการสาธารณสงเคราะห์ มากมาย ช่วยเหลือหมู่บ้านช่วยเหลือนักเรียนสร้างสะพานสร้างขุดบ่อน้ำสร้างโน่นสร้างนี่หลายอย่างหลายประการ นะซึ่งท่านทั้งหลายทราบดีอยู่แล้ว เนี่ยหลวงพ่อ มีมีผลงานมากมีคุณสมบัติมาก อาตมาชื่นใจ วันนี้ ทั้งคณะสงฆ์ และศรัทธาสาธุชน ได้มีน้ำจิตน้ำใจมาร่วมด้วยช่วยกัน ในการสมโภชสมณศักดิ์สัญญาบัตรพัดยศ ในการเฉลิมฉลองชนมายุ เจ็ดสิบเก้า ปี ถวายหลวงพ่อของเรา คือท่านเจ้าคุณพระ ราช ปริยัตยากร ท่านทั้งหลาย เมื่อท่านหลายมาอย่างนี้แล้ว ขอให้ กำหนด ในคุณสมบัติในคุณธรรม ซึ่งมีอยู่ในตัวหลวงพ่อของเรา สักอย่างหนึ่ง แล้วนำไปประพฤติ นำไปปฏิบัติ นำไปกระทำตาม ท่านหลายก็จะได้มีความสุข มีความเจริญ มีความร่มเย็น เหมือนหลวงพ่อของเรา อาตมา อาตมาขอชี้แนะ ชี้แนะ ให้ท่านหลาย ดูหลวงพ่อของเรา ดูหลวงพ่อของเรา คือเจ้าคุณพระราชยากร ว่าหลวงพ่อเรามีอะไรดีในตัว มีอะไรดีในตัว ศีลนั่นแหละเป็นยอดละ เรื่องศีล เป็นยอดไม่ต้องพูดกันละ ประการสำคัญอีกอย่างหนึ่ง คือเมตตา ท่านหลาย หลวงพ่อเราเป็นพระที่มีเมตตา ที่เขาเรียกว่าเมตตามหานิยม แต่ใครมีเมตตาแล้วก็เป็นเมตตามหานิยมทุกคน หลวงพ่อเราเป็นพระที่มีเมตตา ความรัก ความสงสาร ความเอ็นดู ปรารถนาประโยชน์สุข เพื่อคนอื่นทั้งนั้น ท่านหลายจะสงสัยว่า อาตมารู้ได้ยังไง อาตมารู้ได้ยังไงว่าหลวงพ่อมีเมตตา ท่านทั้งหลาย คนที่มีเมตตา หน้าตาเอิบอิ่ม ยิ้มแย้ม แจ่มใส แช่มชื่น เบิกบาน ผิวพรรณผุดผ่องใส เนี่ยคนที่มีเมตตาในใจ ท่านหลายสังเกตนะทุกคน คนที่มีเมตตาหน้าตาผ่องใส เอิ่มเอิบแช่มชื่นเบิกบาน ผิวพรรณผุดผ่องใส คนเมตตา พระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังรับรองว่า มุขวันโนวิปัสสีทติ สีหน้าย่อมผ่องใส นี่พระเจ้าว่าไว้นะ พระเจ้าตรัสไว้ มุขวันโนวิปัสสีทติ สีหน้าย่อมผ่องใส ท่านดูดิ ดูหลวงพ่อเรา ผิวพรรณผุดผ่องใส หน้าตาเอิบอิ่มยิ้มแย้ม เอาท่านทั้งหลาย ใครเคยเห็นห หลวงพ่อเราโกรธมีบ้างไหม ลองยกมือที่ใครเคยเห็นไหม เห็นหลวงพ่อราชยกรโกรธโกรธหน้าตาบูดบึ้งขึงตึงมีไหม ไม่มี ถึงมีก็เฉยๆไว้ ไม่มี หลวงพ่อเราไม่มีไม่เคยโกรธใคร เนี่ยหลวงพ่อมีเมตตา แล้วคนที่มีเมตตานั้น ดูอย่างที่ว่านี้นะ แล้วก็สามารถ ช่วย กระทำให้ความ สุข ให้ความเจริญ ให้ความร่มเย็น แก่คนทุกคน หลวงพ่อช่วยทั้งพระเณรช่วยทั้งศรัทธาสาธุชนญาติโยมช่วยทั้งโรงเรียนช่วยสร้างสะพานสร้างถนน ช่วยขุดบ่อน้ำทุกอย่าง เกิดจากเมตตาของหลวงพ่อ คนที่มีเมตตา เป็นอย่างนี้จริงๆหน้าตาแช่มชื่นเบิกบานยิ้มแย้มแจ่มใส และอาตมาก็เชื่อเหลือเกินว่า คณะสงฆ์ ศรัทธาสาธุชนทุกท่าน ที่อยู่ณ ที่นี้ณเวลานี้ ทุกคน สบายอกสบายใจ ยิ้มแย้มแจ่มใสแช่มชื่นเบิกบานทุกคนมีเมตตาอยู่ในใจในขณะนี้ ถ้าดูหน้าตาของเราท่านทั้งหลายขณะนี้ น่ารักน่านับถือ เบิกบานทุกคน เนี่ยอำนาจของเมตตา และผู้ที่มีเมตตานั้น สามารถ ทำอะไรได้ทุกอย่าง หลวงพ่อเจ้าคุณปริยัตยากร ชื่อว่า ได้ความสำเร็จในชีวิต ในชีวิตหนึ่งของหลวงพ่อเจริญมาแค่นี้แล้วและยังจะเจริญต่อไป เรียกว่าได้ความสำเร็จ ในชีวิต ชีวิตไม่ปราศจากประโยชน์ชีวิตไม่ไร้ประโยชน์ไม่เป็นอโมฆชีวิตเป็นชีวิตที่เป็นประโยชน์ นี่หลวงพ่อกล่าว ดังนั้น ท่านทั้งหลาย กำหนดเอาเมตตาตัวนี้แหละ ที่หลวงพ่อมีอยู่อย่างนี้แหละ หลายกำหนดเอาเมตตานี้แหละ นำเอาไป ใส่ไว้ในใจของเรา แล้ว ตั้งเมตตาเป็นปุเรจาริก เอามีเมตตาในใจเป็น เบื้องหน้า แล้วท่านทั้งหลายก็จะ ได้รับความสำเร็จในชีวิต ได้รับความสุขความสงบความสบาย ประกอบสัมมาชีวะใดก็ได้สำเร็จสมมุ่งหมายทุกประการ เพราะอำนาจแห่งเมตตา ท่านหลายกำหนดเถอะ ที่หลวงพ่อเรามีเมตตานี้เรามีเมตตาให้เหมือนหลวงพ่อ เอาละอาตมาขอ อนุโมทนา ในนามของเจ้าคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์ ประธานผู้ใหญ่วัดที่สมเด็จสังฆราช ในที่สุดนี้ อาตมาภาพ ในนามของเจ้าคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์ ประธานผู้ใหญ่วัดที่สมเด็จสังฆราชขออำนวยอวยพร โดยอ้างอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย และบารมีธรรมทั้งหลาย ซึ่ง เราทั้งหลายได้ประพฤติปฏิบัติบำเพ็ญมาแล้ว และอำนาจพระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ในสากลโลก ขอจงมาดลบันดาลอภิบาลคุ้มครองรักษา ท่านเจ้าคุณพระราชวิทยากร ขอให้คุณราชวิทยากรเจริญรุ่งเรืองในพระศาสนาของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พร้อมด้วยอายุวรรณะสุขภละปฏิภาณธรรมสารสมบัติ และขออำนวยอวยพรกับท่านทั้งหลายในส่วนคณะสงฆ์มีท่านคุณพระพรหมสิทธิ์เจ้าภาพเป็นต้นเดินทาง ในส่วน ญาติโยมศรัทธาสาธุชนมีอดีตท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นต้นเดินทาง ขอทุกท่านจงเพียบพร้อมไปด้วย ลาภ ยศ สรรเสริญสุขและมีความประสงค์สิ่งใดในทางที่ชอบขอจงสำเร็จสมความประสงค์ในสิ่งนั้นจงทุกประการเทอญ แข็งแรงดีไหม ออกไปเข้ามา ออกไปเข้ามา ขอให้แข็งแรง เอาอีกเจ็ดสิบเก้าปีนะ ที่ยอด
สุภารามนะครับได้ถวายปัจจัยธรรมนะครับแด่พระพรหมสิทธิ์นะครับหลวงพ่อเจ้าคณะภาคสิบนะครับกราบนมัสการครับ ถวายปัจจัยไทยธรรมนะครับแด่ท่านเจ้าคุณที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดอุบลราชธานีนะครับท่านเจ้าคุณพระเทพกิติมุนีครับ เจ้าคณะจังหวัดอุบลราชธานีคร และเรียนเชิญ
เปตานังอุปกัปปติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโท ปัณณะระโสยะถา มะณิโชติระโสยะถา วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสะตุมาเต ภวัตสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสสะตุ ทาปจายโน จัตตารโอ ธัมมา วัฏันติอายุ
ปริสุทธัง นิพพานัง ปรมังสุขัง นิพพานัง ปัจจโยโห ตุ เอาขอการขอให้เดี๋ยวเดี๋ยว เอาถวายของครับยกอันนี้ถวายของครับเอาเตรียมของสองสามสาธุ เอาถวายกองทุนหนึ่งล้านบาทพร้อมกันเลย